สวัสดีครับ ชาว ITCOOLGANG แล้วก็ Bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Windows Phone ซึ่งเป็น Windows Phone รุ่นสุดท้ายที่มีการแปะชื่อของโนเกียนะครับ เออทำไมถึงต้องบอกประโยคนี้ซึ่งรู้สึกมันเศร้าเหลือเกิน Nokia Lumia แปดสามศูนย์ นะครับ ก็คือหนึ่งในสองรุ่นที่บอกไปแล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็มาดูรูปร่างก่อนนะครับ ก็คือตัวเครื่องก็ยังใช้เฟรมอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ฝาหลังสามารถเปิดได้ถอดได้นะครับ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ในตัว แต่ไม่มี wireless charge นะครับ ตัวชาร์จอยู่ข้างบนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เอ่อ Lumia แปดสามศูนย์ นั้นที่เราจะรีวิวเนี่ย เอ่อ เป็นแบบนั้น ซึ่งเป็นตัวเครื่องที่สามารถใส่ซิมแบบนาโนนะครับ ถามว่าเรารู้ได้ไงเราก็ต้องแกะฝาหลังมาดูนะครับ นาโนซิมนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่ลูกเล่นต่างๆทั้งหมดทั้งมวลจะเหมือนกับ Windows Phone ยี่ห้อและรุ่นอื่นๆนะครับ ของ Nokia และก็ของยี่ห้ออื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าปิดฝาหลังไม่ดีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องกดทุกด้านให้มันพอดีนะฮะซึ่งมันก็มันก็เป็นเหตุสมเหตุสมผลนะครับ กับการที่ทำให้ฝาหลังมันแน่นนะครับ ก็มีตัวของสกรีนที่น่าใช้เหมือนเดิมนะครับ การเข้าแอปต่างๆ ก็ยังคงเหมือน Windows Phone ปกตินะครับ Performance ก็ถือว่าอยู่ระดับกลางนะครับ เท่าที่ลองเล่นมา อย่างเช่นเล่นเกมนี้ก่อน เปิดคลิปมาก็เล่นเกมเลยนะครับ เปิดคลิปมาก็เล่นเกมเลย ปึ๊บ ซึ่งต้องรอโหลดพอสมควรนะครับสำหรับสเปคของมันก็คือใช้ Snapdragon สี่ร้อย นะครับ แล้วก็รองรับทั้ง สี่จี สามจี นะครับ ทุกเครือข่าย เงื่อนไขเดียวของมันคือ Nano SIM เท่านั้นนะครับ แต่บางทีรู้สึกว่าเออจะมีปัญหาเรื่องของเกมนิดหน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราข้ามเรื่องเกมมาก่อนมาที่เรื่องของลูกเล่นเพลงนะครับ ก็คืออย่าง Mix Radio นะครับ ทีนี้ Mix Radio นั้นเราสามารถเราลองนั่งฟังเพลงได้นะครับ ก็จะได้รู้ถึงคุณสมบัติของลำโพงของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งที่จริงนะครับ ก็เริ่มผมก็จะ ก็ประมาณนี้เราเปิดให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องก็ถือว่าทำทำผลงานได้ดีนะครับ รองรับระบบของ Dolby เหมือนเดิมเหมือน เก้าสามศูนย์ แต่กล้องหลังคุณสมบัติของกล้องหลังนั้น กล้องหลังอยู่ที่ ความละเอียดสิบล้านนะครับ พร้อมกับ เอ่อ ตัวของ โอ ไอ เอส เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเลนส์ของ Carl Zeiss นะครับ กล้องหน้า หนึ่งล้านพิกเซล น้อยไปหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยก็ให้เรื่องเกี่ยวกับว่าเซลฟี่มา จากการที่ลองใช้ถือว่าแบตเตอรี่ทนพอสมควรนะครับ แต่ performance เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร โอเคครับ เรามาดูกันในเรื่องของเกมที่เราสัญญาเอาไว้นะครับ กลายเป็นสุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยเกมนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ เล่นเกมค่อนข้างจะโอเคนะครับ ใช้ได้ แต่ว่า เรายังไม่ได้ทดลองแบบจริงๆจังๆดังนั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เกมเราจะเล่นก็คือ Asphalt แปด นะครับ กับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ที่จริง แปดสามศูนย์ นั้นถือว่าสเปคก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ เป็นสเปคที่ใช้ได้นะครับ เป็น quad core นะครับ Snapdragon สี่ร้อย นะครับ ก็คือถ้าเอาง่ายๆสเปคนั้นจะเหมือนกับ Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับ แต่ความจำในตัวนั้นจะเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ถ้าเทียบกับ performance ของรุ่น ตัวท็อปอย่าง เก้าสามศูนย์ นะครับ ก็จะด้อยกว่านะครับ ดังนั้นตอนนี้คือถ้าสมมติว่าคนที่จะเล่น Windows Phone นะครับ เห็นเกมแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวต่อไปนะครับว่า Windows Phone จะไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ ก็ถือว่า Windows Phone นั้นก็ยังยังมีความคุณงามความดีอยู่บ้างนะครับ ทั้งเรื่อง ความลื่นไหลของตัว โอ เอส นะครับ แต่ว่าสเปคนั้นก็อย่างอย่างที่ว่าครับ ก็ยังบางอย่างก็ยังสู้ไม่ได้ แต่ก็น้อยลงกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็ถือว่า บทพิสูจน์ของเกมที่ให้เห็นอยู่นี้ก็เป็นอีกเครื่องการันตีหนึ่งว่า Windows Phone ก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยนะ เนื่องจากว่าราคาของเครื่องนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ย อาจจะทำให้หลายคนคิดนะผมเพราะว่า มันทำให้ได้ Android ตัว High End นะครับ ค่อนข้างจะ High End เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับ Nokia Lumia นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นซึ่ง sub sub name ตัวนี้จะเรียกครั้งสุดท้ายของ Nokia แล้วนะครับ เพราะว่า Windows Phone ต่อไปนี้จะใช้ชื่อ Microsoft นะครับ หลังจาก รุ่นนี้ก็จะมี Nokia Lumia ห้าสามห้า ซึ่งจะถูกเปลี่ยนโลโก้และถูกเปลี่ยนชื่อเป็น โนเป็น Microsoft Lumia นะครับ ซึ่งถือว่าอาจจะเรียกแปลกๆ ไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนคนที่ซื้อ Nokia Lumia แปดสามศูนย์ ตัวนี้ก็ถือว่ายังซื้อได้นะครับ แล้วก็ยัง support กับระบบปฏิบัติการใหม่ก็คือ Windows Phone สิบ หรือ Microsoft ตั้งชื่อว่า Windows สิบ ไปเลยนะครับ ชื่อเดียว นะครับ ก็ถือว่าเรียกเรียกเรียกให้ง่าย แล้วก็ จบในทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปปิดท้ายของ Nokia Lumia นะครับ ใน Generation ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็น Generation ที่สาม นะครับ นอกจาก Nokia Lumia รุ่นแรกที่ออกมานะครับ ซึ่งเป็นตระกูลของ เจ็ด เจ็ดร้อยนะครับ แต่ที่เราได้รีวิวไปครั้งแรกนะครับ เก้าร้อยนะครับ ของน้องอ่าน้องแฮมที่เอามารีวิวนะครับ แล้วก็ เก้าสองศูนย์ ห้าสาม เก้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าสองศูนย์ นะครับ หนึ่งห้าสองศูนย์ แล้วก็ สามห้าสองศูนย์ นั่นเอง ตัวนี้ก็คือถือว่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ที่ใช้ชื่อ Nokia นะครับ ที่เราจะรีวิวกัน แล้วก็เตรียมพบกับสมาร์ทโฟนของหลังจาก Nokia Lumia นะครับ ก็จะเป็น Windows หรือ Microsoft Lumia นั่นเองนะครับ ก็ขอปิดท้ายการรีวิวของ Nokia Lumia แปดสองศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวนั้นก็จะมีอย่างอื่นติดตามอย่าลืมไปดูบทความกันด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนของที่เหลือในตัวรีวิว นะครับ ก็พบกันได้กับบทความ นะครับ ส่วนชื่อโนเกียก็ ส่วนชื่อโนเกียนะครับ ก็ไป พบกันที่ ตามช็อปนะครับ ตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ทำทันอย่างไร ไม่ทันอย่างไรก็ลองดูตาม clearance นะครับ clearance sale ยังก็มีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้พูดให้แบบคนซื้อไปก่อนนั้น ก็เสียใจอะไรครับ ก็เป็นตามความจริงของตลาด โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ